สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้หนึ่งพาท่านผู้ชมนะคะ มาทำแกงเผ็ดไก่น้ำขลุกขลิก หรือจะเรียกว่าผัดเผ็ดไก่ก็ได้นะคะ ซึ่งหัวใจสำคัญของการทำเมนูนี้ค่ะ ถ้าตำพริกแกงเองก็จะอร่อยถึงใจค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่มีเวลาสามารถซื้อพริกแกงเผ็ดทั่วไปก็ได้นะคะ วัตถุดิบหลักๆของหนึ่งก็จะมีพริก หอมกระเทียม ตะไคร้ข่า ผิวมะกรูด ถ้าไม่มีใช้ใบมะกรูดซอยก็ได้ค่ะ เม็ดผักชี เกลือ เมื่อตำทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ใส่กะปินะคะ ก็จะได้พริกแกงแซ่บๆค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ล้างไก่ให้สะอาด ล้างกะเพรา ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่หอมแดงลงเจียว นำพริกแกงเผ็ดของเรานะคะ ลงผัดค่ะ จากนั้นก็ใส่ไก่ลงไป ผัดให้เข้ากับพริกแกงนะคะ ถ้าเราตำพริกแกงเองค่ะ เราใช้น้ำล้างครกมาแทนน้ำเปล่าได้เลยค่ะ เคี่ยวจนเนื้อไก่สุก จากนั้นใส่ใบกะเพราปรุงรสชาติด้วยรสดีและน้ำปลา จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใครมีวัตถุดิบลองทำตามดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ